วียงใจได้เจ็ดวันแม่เจ้า ก็เสด็จดับผ่านทานไปเกิดจันฟ้าโลตวติงสาภาพพางก็พิจารณาขวดรู้ว่าคนมวลหมู่ในโลกสงสาร ย่อมปาปานโดยอันเกิดแก่เจ็บตายเจ้าก็คัดนิ่งหมายใครไปบวชเพื่อว่าให้ได้หลุดพ้นทุกข์โทษในภาวะสงสาร ก็ปฏิสถานเสิงชนะอามาตย์รู้สัญญากันลุงเจ้า มาก็เจ้าก็เสด็จขี่ม้า ขี่มามากันทักกะไปสู่ยังที่อยู่แม่เจ้า แม่น้ำเนรัญจลาเลเจ้าก็เอาดาบ เจ้าก็เอาดาบแก้วมาตันเกษาถือบวชถือบวชบวชแล้วลวดบำเพ็ญธรรมไปใจใจนับอ่านได้หกวันสาเป็นขนาดเมินนาน ยิ่งได้ชนะมาลวดตัด ลวตาพญาสัมปัญโยตัญญาณได้ได้นั่งบัลลังก์การแตนแก้วอภิญญาณผ่านแผ้ว อนุตตราอันคนและเทวดา อันคนและเทวดาหากกราบไหว้และปูจาบัดนี้นาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนนิพพานไปแล้วยังไว้ศาสนาแก้วและคำสอนส่วนผู้ข้าตั้งหลาย ขอยอพนมกรอนกราบไหว้แต่พระบาทไทยปาทาในติข้างกาลบัดนี้